วัสดีท่านผู้ชม FC ทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมทางช่องจ้า วันนี้ป้าโยจะพาท่านผู้ชมเนาะมาพบกับสูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากเนาะจ้ะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นแนวทางของขนมไทยเนาะจ้ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ ท่านผู้ชม FC ท่านใดที่ได้ติดตามรับชมสูตรของคนเมืองตากเนาะจ้ะ ก็เข้าไปที่ของออมสินเนาะจ้ะ ออมสินก็เข้าเนาะ แล้วก็ของขนมไทยเนาะจ้ะ ขนมไทยก็เข้าไปที่ชุดวินสามตัวเนาะจ้ะ แล้วก็ชุดตัวออกกำลังกาย ตัววิ่ง ตัวตู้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 นะจ๊ะท่านผู้ชม แล้วก็เข้าไปที่ 2992 ของชุดวงกลมเนาะจ้ะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะจ้ะ เฮามาพบกับคนเมืองตากกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลุงไก่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพจคนเมืองตาก เพจคนเมืองตาก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขนมไทยเนาะ ที่ผ่านมานะครับ ก็แตกไปนะครับเนาะ ก็ดีใจกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามลุงไก่นะครับ คนเมืองตากนะครับ อ่ะ นี่เป็นผลของงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ สำหรับ
ครับ ก็แตกไปที่ตัวชอบนะครับเนาะ ตัวชอบมากนะครับ ตัววงกลม
ค่ะ สำหรับงวด
ตัวออกกำลังนะครับ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวงวดนี้นะครับ ก็เตรียมปากกาจดไปพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ รัฐบาลออมสิน สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ก.ค. 68 นะครับ 1 กรกฎาเนาะ ชุดวินนะครับ ลุงไก่ให้ไว้หกตัวนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
9 1 6 3 8 7 นะครับ สำหรับชุดวินนะครับ ลุงไก่ให้ไว้หกตัวเนาะ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ เด่น 8 รูด 8 วิ่ง 8 นะครับ รอง 1 ครับเด้อ รอง 1 สามตัวลุงไก่จับให้สองหางนะครับ สองคู่นะครับ สองชุดเนาะ
ค่ะ
หางแรกจะเป็น 916 นะครับ 91 96 แล้วก็ 16 นะครับ หางที่สองเนาะ 387 38 37 แล้วก็ 87 นะครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับ คนเมืองตาก 1 ก.ค. 68 นะครับ ชุดวินลุงไก่ให้ไว้หกตัวนะครับ 3 8 7 9 1 6 นะครับ 3 8 7 9 1 6 นะครับ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ เด่น 8 รูด 8 วิ่ง 8 นะครับ รอง 1 ครับเด้อ รอง 1 3ตัวลุงไก่จับให้2หางนะครับหางแรกจะเป็น387 38 37 87นะครับหางที่2เนาะ916นะครับ916 91 96แล้วก็16นะครับ ที่ลุงไก่วงกลมไว้ลุงไก่ไม่ได้เน้นนะครับ ลุงไก่ชอบเนาะ ชอบส่วนตัวนะครับ ที่วงกลม ก็จะชอบมากที่ไม่ได้วงครับก็ชอบเหมือนกันนะครับแต่ชอบน้อยนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้จะชอบมากครับ
ค่ะ เน้นไปที่ชุดวินนะคะ
ครับเน้นที่ชุดวินนะครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ <coughs> เข้า3ตัวในชุดวินค่ะท่านผู้ชม
อ่ะแคปไว้ครับเด้อ
แคปไว้เลยค่ะ ใบเดียวก็ลุ้นได้ทั้งออมสินแล้วก็ขนมไทยนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าออมสินก็เข้าไปแล้วก็ขนมไทยก็เข้าทั้ง 2ตัว3ตัวค่ะ
ครับ ชุด เดียวนะครับ ชุดเดียวนะลุงไก่ให้ไว้ชุดเดียวนะครับก็ลุ้นทั้ง รัฐบาลแล้วก็ออมสินนะครับออมสินมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้2ลุ้นเนาะ2เด้งนะครับ
ค่ะ
แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ สูตรคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ
ค่ะ
ดูอีกครั้งนะครับ
แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชม ขนมไทยแล้วก็ออมสินนะคะท่านผู้ชม ใบเดียวลุ้นได้2อย่างค่ะ
ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ สุดหลุด รอวันเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีสูตรไหนอาจารย์ท่านใดให้ ถูกทุกงวดนะครับเนาะต้องมีผิดมีพลาด มีถูกมีผิดนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ เฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดงคนเมืองตาก Channel นะครับ ขอจบที่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ